สวัสดีครับ พบกับผมทีมงาน สลายคลิปครับ มามื้อนี้พามาเบิ่งทีมงานโชคธนา ใส่ XCMG XE หกสิบCB ในการหลอกหน้าครับ ออกหน้างามๆรถหน่อยมันก็หลอกงามแล้วครับเขียวมันหน่อย บ่ค่อยอุยุอาญะ สำหรับเฒ่าแก่ใหม่ ไผกำลังมองหา นี่เป็นหนทางเลือกอีก ทางหนึ่งครับ ใช้ดีครับ รถขุดหน่อยก็ หาเงินได้ เหมือนฟุกกับหมื่นกว่าคือกันล่ะครับ เราเริ่มใหม่มันก็พอใช้ส่ำนี้ล่ะครับ ถ้าว่าหน้างานเรามันกว้าง รู้จักนายหน้าหลาย เราก็จั่งขยับขยายใช้ใหญ่ขึ้นไปครับ นี่ธุรกิจครอบครัวครับ พออาจจะระบี้แล้วเด้อ โชเฟอร์ ที่แรกสิเอามาตักคู่ครับ กับเอาฮุนไดเรามาตักคู่ บัดนี้เพิ่นว่าพอก่อน เอาอีกหน้าหนึ่งก็พอก่อนครับ เบิดเงินหลายแล้ว ที่แรกว่าสิเอาสุดพู้น ก็มื้อนี้ก็เลย ว่าให้ไปขุดสารถคันใหญ่แล้ว พอดี พออยู่บ้านเพิ่นก็เลยว่าให้ ไถนาก่อน ให้หยุดไถนาก่อนก็พอดีครับ พอดีกันให้เถ้าแก่ไปขุดเองครับ คันใหญ่ว่า ทางไปค่อนข้างสิไกลแหน่ เดินทางเป็นชั่วโมงครับ มันสายแล้วก็เลย ขออยู่ไถนาซะมื้อนี้เฮ็ดเวียกอยู่บ้านให้มันแล้ว อื่นย้านหยุดอีกอยู่ดอกครับ เก็บขี้ยาง คันงานบ่เร่งก็ขอหยุด คันงานเร่งก็บ่หยุดครับ ใส่บ่หลายครับ ใส่น้อยลง แต่กี้ใส่หลาย แล่นบ่ได้ครับ บวม พอ มา บ่มีทางเลือกหรอกครับ ลุยอย่างเดียวบ่มีทางให้เลือกว่าทางไหนสิดีกว่าทางใดดอก ลุยไปโลด หมุนเบิดล่ะ ไปได้ครับผ่านแล้วครับ น่าจะเป็นเครื่องร้อยเจ็ดห้าบ่แต่ว่าเกียร์ใหญ่ หรือสองร้อยสิบ ว่า รถบ่คุ้นเคยกันก็บ่รู้ครับ เพิ่นมาแล่นร่วม เพิ่นก็มีแมคโครกันนะครับชานีร้อยสามห้า เพิ่นบ่มีงานเพิ่นก็มาแลมาแล่นนำ เร่งเครื่องค่อยค่อยครับ ใครกำลังมองหาธุรกิจ ทางนี้ กำลังสิเริ่มใหม่ประกอบการตัดสินใจครับ เฮาใหญ่เลยถ้าบ่มีงานก็คือเก่าครับสู้รถน้อยบ่ได้ ลอกนาถือว่าฝีมืออยู่ครับ เสมอดี ให้มันเปี้ยส่ำรถไถมันก็บ่เปี้ยดอกแต่ว่ามัน ดูดีนะครับ บ่เลิกแรงบ่ตื้นแรงบ่นี่มันก็ สูสีสูสีกันไปตลอด อืม จัดเต็มอุ้มเลยครับ โชเฟอร์เพิ่นจัดเต็มอุ้มเลย ทุกอุ้มมีความหมายครับ ตักน้อยน้อยขึ้นไปเทจ้อออกหมุนจนวิ่งก็บ่เต็มรถครับ คันถอยเข้าใกล้แรง ก็ค่อนข้างสิวางยากครับเพราะว่ารถน้อยมันธรรมดา คันไปไกลหลายก็เดบ่ถึง คันไกลแรงช่วงช่วงใกล้โตนั่นมันก็วางบ่ได้ ถือกับรถดำยืนอยู่สูงกว่านำครับ ถ้าไผบ่เคยใช้ก็สิบ่เข้าใจในจุดนี้นี่เห็นบ่นี่ยกแขนสุดแล้วเดะนี่ ยกแขนสุดบัดสิเอาเข้าใกล้ก็วางยากครับ เพราะรถดำอยู่สูงกว่า อืมมันเทดินบ่ได้ <coughs> ต้องค่อยค่อย คนขับเพิ่นสิรู้ของเพิ่นเองดอกครับ ค่อยให้มันไหลออกค่อยเขย่าให้ดินมันไหลออก อืม นี่เห็นวางบ่ได้ครับ ไป ไป คลิปนี้ขออำลาพาจาก ไว้กับเจ้าฮีโน่หน้ายักษ์ครับ สองร้อยเจ็ดห้าหรือสองร้อยสิบผมก็บ่รู้ครับ นะอำลาพาจากพี่จากน้องไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้ทางช่องแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ